สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอความเป็นมาของธุรกิจสุกี้ตี๋น้อยนะคะ โดยมีสมาชิกดังนี้ ดิฉันนางสาวพรพิชาเชื้อหานค่ะ นางสาวเหมรัตน์อ่อนละมุน นางสาววณชพรตันเฮง นายสุทธิวัฒน์สุนเจริญ นางสาวกุสุมาประทิต และนางสาวกาญจนาภรณ์กุมพลค่ะ ในปัจจุบันนะคะ เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวทำให้ลูกค้ามองหาความคุ้มค่าและราคาที่จับต้องได้นะคะ โดยร้านค้าร้านบุฟเฟ่ที่กำหนดราคาอย่างชัดเจนจะทำให้ได้รับความนิยมค่ะ และร้านสุกี้ตี๋น้อยนะคะ ได้รับความนิยมและเป็นที่รู้จักอย่างมากในกลุ่มลูกค้าทั่วไปค่ะ เนื่องจากมีราคาถูก วัตถุดิบให้เลือกมากมาย และยังออกโปรโมชั่นอย่างสม่ำเสมอนะคะ และยังมีจุดแข็งคือการเปิดปิดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ โดยเวลาเปิดปิดคือ 12 นาฬิกาถึงตี 5ของอีกวันหนึ่งค่ะ โดยกลุ่มลูกค้าที่ได้รับความสนใจนะคะ เป็นกลุ่มลูกค้าทั่วไป และลูกค้าที่ทำงานกลางคืน และลูกค้าที่อยากรับประทานบุฟเฟ่ต์ในช่วงเวลากลางคืนค่ะ
ความเป็นมาของธุรกิจนะครับ คุณณัฐมน พิสากิจวานิชและครอบครัวเคยประกอบธุรกิจสวนอาหารเรือนปั้นหยา เป็นร้านอาหารขนาดใหญ่มีทั้งหมด 2 สาขา ซึ่งเขามีความคิดอยากจะขยายสาขาเพิ่มอีกหลาย ๆ สาขา แต่เนื่องจากการควบคุมด้านบริการและรสชาติอาหาร ควบคุมได้ยากมาก ก่อนหน้านี้เขามีโอกาสได้ไปทานร้านอาหารที่หนึ่งในประเทศญี่ปุ่น เวลาประมาณตี 3เขาประทับใจมากเนื่องจากร้านที่เปิด 24 ชั่วโมง และทำเลที่ตั้งและสาขาดีมาก เขาจึงมีความคิดอยากทำธุรกิจประเภทเดียวกัน ที่เลือกเป็นร้านสุกี้บุฟเฟ่ต์เนื่องจากทางร้านสามารถควบคุมมาตรฐาน คุณภาพอาหารและรสชาติให้เหมือนกันได้ทุกสาขาได้ง่าย มีครัวกลางกระจายวัตถุดิบ สุกี้ตี๋น้อยเปิดมาแล้วประมาณ 2 ปี มีทั้งหมด 18 สาขา ร้านสุกี้ตี๋น้อยเป็นบุฟเฟ่ต์ที่มีวัตถุดิบได้คุณภาพ ลูกค้าสามารถเลือกทานได้หลากหลาย เช่น เนื้อวัว กุ้ง ปลาหมึก รายละเอียดของธุรกิจ ชื่อบริษัท BMN เอสเตอรอง กรุ๊ป จำกัด ชื่อร้านสุกี้ตี๋น้อย เป็นธุรกิจประเภทร้านสุกี้สไตล์บุฟเฟ่ต์เจ้าของธุรกิจคือณัฐมน วิสาหกิจวานิช มีทั้งหมด 18 สาขาครับ
รูปแบบสินค้าและการให้บริการนะคะ ร้านสุกี้ตี๋น้อย เป็นร้านสไตล์บุฟเฟ่ที่มีพนักงานคอยให้บริการอยู่ตลอด มีของทานเล่นระหว่างรอ ลูกค้าสามารถรออาหารที่นั่งรับประทานได้โดยไม่ต้องเดินไปเอาเอง ความพิเศษของอาหารเริ่มจากน้ำซุป ที่ทางร้านใช้ความพิถีพิถันเป็นอย่างมากในการปรุงน้ำซุปให้มีกลิ่นหอมและกลมกล่อม อีกทั้งยังเน้นในเรื่องคุณค่าทางโภชนาการและวัตถุดิบที่สำคัญของทางร้าน มีให้เลือกมากกว่า 70 เมนู เช่นเนื้อสัตว์ต่างๆ ค่ะ ส่วนของน้ำจิ้มนะคะ มีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มสุกี้ค่ะ และที่สำคัญคือผักสดและเครื่องเคียงต่างๆ เช่น ผักบุ้ง ผักกาดขาว และกะหล่ำปีเป็นต้นค่ะ โดยผู้บริโภคสามารถรับประทานได้ไม่จำกัดในราคา 199 บาท ระยะเวลา 90 นาที และน้ำดื่มไม่จำกัดราคา 39 บาทค่ะ เวลาเปิดปิดให้บริการทางร้านเปิดเวลาเที่ยงวัน เวลาปิดตี 5ในส่วนของการจัดการทางร้านจะเน้นตกแต่งร้านที่ทันสมัยหรูหราดึงดูดลูกค้าให้เป็นอย่างดีค่ะ กลยุทธ์ทางการตลาดนะคะ จุดเด่นของสุกี้ตี๋น้อย ที่คิดว่ามีเหนือกว่าคู่แข่งคือ คุณภาพเรื่องของคุณภาพ ที่มีวัตถุดิบที่มีความสดใหม่นำเข้ามาจากแหล่งที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานและเชื่อถือ ราคาความหลากหลายของวัตถุดิบและความสดใหม่ทำให้ผู้บริโภคได้รับประทานอาหารที่มีคุณภาพและราคาที่ย่อมเยา การบริการทางร้านสุกี้ตี๋น้อยมีพนักงานบริการอยู่ตลอดเพื่อความสะดวกสบายของลูกค้า ทางร้านให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นหลัก สถานที่เนื่องจากสุกี้ตี๋น้อยมีทั้ง 18 สาขาทำให้ลูกค้าเดินทางมาได้สะดวก ทางร้านมีพื้นที่จอดรถกว้างขวางค่ะ เวลาให้บริการของสุกี้ตี๋น้อยถือว่าเป็นจุดเด่น เนื่องจากทางร้านเปิดให้บริการตั้งแต่เวลาเที่ยงวันไปจนถึงตี 5ทำให้ลูกค้าเลิกงานดึกไม่ต้องกังวลว่าทางร้านจะปิดค่ะ
วิเคราะห์แผนทางการตลาดนะคะ การแบ่งส่วนของตลาดค่ะ ด้านภูมิศาสตร์ ร้านสุกี้ตี๋น้อยเปิดให้บริการในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ ด้านประชากรศาสตร์ ลูกค้าของทางร้านมีทุกเพศทุกวัย เข้ากลุ่มผู้มีรายได้ปานกลางขึ้นไปค่ะ ด้านจิตวิทยา รูปแบบการใช้ชีวิตของกลุ่มลูกค้าสุกี้ตี๋น้อย กลุ่มที่ใช้ชีวิตทั่วไป และกลุ่มที่ทำงานเลิกกลางคืนค่ะ ด้านพฤติกรรม ลูกค้าที่เคยใช้บริการที่จะกลับมาใช้บริการอย่างสม่ำเสมอ เนื่องจากทางร้านมีวัตถุดิบที่มีคุณภาพและราคาที่สามารถเข้าถึงได้ค่ะ กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย กลุ่มลูกค้าเป้าหมายหลักคือกลุ่มลูกค้าวัยรุ่น นักเรียน นักศึกษา วัยทำงาน และกลุ่มลูกค้าที่เลิกงานเวลากลางคืน พอร้านปิดบริการเที่ยงวันถึง ตี 5ค่ะ เป้าหมายรองคือกลุ่มลูกค้าที่ต้องการสัญจรไปมา ผ่านที่ตั้งร้านทุกเพศทุกวัยค่ะ การสร้างภาพพจน์ที่น่าจดจำคือร้านสุกี้ตี๋น้อย มีราคาย่อมเยาเพียง 199 บาท ซึ่งเป็นบุฟเฟ่ต์อีกด้วย และสุกี้ตี๋น้อยมีเวลาเปิดให้บริการที่แตกต่างจากร้านอื่นค่ะ ทฤษฎีการวางแผนทางการตลาดนะคะ สินค้าของทางร้านคือสุกี้บุฟเฟ่ต์สุกี้ของทางร้านมีรสชาติที่กลมกล่อมและมีคุณค่าทางโภชนาการค่ะ 2 ราคาที่ทางร้านกำหนดคือไม่ว่าจะเป็นลูกค้ากลุ่มนักศึกษาหรือกลุ่มทั่วไป ก็จะสามารถเข้าถึงสินค้าของสุกี้ตี๋น้อยได้ เนื่องจากทางร้านให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นหลักจึงเลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ ส่งเสริมการขายของธุรกิจสุกี้ตี๋น้อยค่ะ มีการออกโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะสำหรับสาขาที่เปิดใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานสุกี้ เครื่องดื่มฟรี 80 ท่าน หรือลด 50% จาก 199 บาท เหลือ 99 บาท และทางร้านยังทำการโฆษณาทาง Facebook Fanpage อีกด้วยค่ะ ช่องทางการจัดจำหน่าย สุกี้ตี๋น้อยมีหน้าร้านตั้งอยู่ด้วยกันทั้งหมด 18 สาขา ครอบคลุมทั่วกรุงเทพและปริมณฑล ตั้งแต่ถนนพหลโยธิน เลียบทางด่วน ถนนเกษมนวมินทร์ แจ้งวัฒนะ ลาดพร้าว วังหิน ศรีนครินทร์ สมุทรปราการ พระราม 4 สำหรับตัวร้านเองก็มีลานจอดรถด้วยค่ะ
แผนการรับมือฉุกเฉินของทางร้านเรานะคะ วันนี้เราก็จะมายกตัวอย่างเช่น ผลงานล่าสุดเลยค่ะ คือสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ทางร้านต้องปรับตัวเป็นอย่างมากนะคะ เนื่องจากสถานการณ์ที่มีข้อบังคับต่างๆนะคะ แล้วทางร้านก็ได้เตรียมของไว้เพื่อที่จะจำหน่ายมากมายนะคะ ทางร้านจึงเห็นช่องทางนะคะ จึงได้ผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมานะคะ เป็นอาหารกล่องนะคะ ตอนแรกนะคะ ทางร้านก็ให้เป็น pre-order นะคะ แต่ว่าได้ผลตอบรับที่ดีมากนะคะ จึงทำให้ทางร้านมีบริการขายทางหน้าร้านแล้วก็ LINE MAN เลยค่ะ แล้วก็ถ้าทางร้านกลับมาจากสถานการณ์ปกตินะคะ ก็จะมีมาตรการต่างๆนะคะ ที่ตอนแรกก็มีอยู่แล้วนะคะ ก็ทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นนะคะ เช่นการวัดอุณหภูมิต่างๆนะคะ ล้างมือก่อนเข้าร้านนะคะ แล้วก็อาจจะให้รับประทาน1โต๊ะต่อ1ท่านนะคะ วิสัยทัศน์และโอกาสทางธุรกิจนะคะ วิสัยทัศน์นะคะ เนื่องจากผู้บริหารของทางสุกี้ตี๋น้อยนะคะ มีความประสบความสำเร็จจากธุรกิจมากมายค่ะ จึงมีแนวคิดที่แตกต่างจากร้านทั่วไปนะคะ ให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นอย่างมากนะคะ คือทางร้านจะจัดโปรโมชั่นบ่อยมาก แล้วก็จะแจกสินค้าอยู่ตลอดนะคะ เวลาลูกค้ามาทานอาหารที่ร้านแล้วรอนานๆก็มีห้องรับรองให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มีขนมแจกมากมายเลยค่ะ โอกาสและแนวโน้มที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนะคะ คือเวลาในการเปิดบริการค่ะ ร้านของเรานั้นเปิดบริการตั้งแต่เที่ยงวันนะคะ ยันตี 5ของอีกวันหนึ่งค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด 18 สาขานะคะ เพิ่มโอกาสของลูกค้าได้มากมายเลยค่ะ ทางร้านของเรานะคะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ทั้งหมดที่กล่าวมาก็คือเหตุผลที่ทำให้สุกี้ตี๋น้อยครองใจลูกค้าได้ทุกคนและทุกวัยเลยค่ะ
ปัจจัยที่ทำให้สุกี้ตี๋น้อยประสบความสำเร็จ มีหน้าร้านถึง 18 สาขา เพียงเวลาแค่ 2 ปี และครองใจผู้บริโภคด้วยมีราคาต่อท่านที่ย่อมเยา และใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ เทียบกับร้านสุกี้ทั่วไปที่มีราคาที่สูงกว่า และมีวัตถุดิบให้เลือกมากมายหลายชนิด หากเทียบกับเจ้าอื่นในตลาดแล้ว ถือว่ามีราคาที่ถูกกว่ามาก ด้วยวิสัยทัศน์การให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นหลัก และการบริการด้วยความใส่ใจ นอกจากนี้ทางร้านยังมีการออกโปรโมชั่นอยู่ตลอด และการจัดงานเลี้ยงขอบคุณ ทางร้านสุกี้ตี๋น้อยมีจุดแข็งคือ มีเวลาเปิดปิดในเวลาช่วงเที่ยงวัน ถึงตี 5นั่นสามารถทำให้ผู้บริโภคที่ทำงานเวลากลางคืนแล้ว รับประทานสุกี้บุฟเฟ่ต์ได้เช่นกัน รวมถึงลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องการเปิดปิดร้านอีกด้วย และตอนนี้สุกี้ตี๋น้อยมีสาขาที่มากมายจึงมีฐานรองรับลูกค้าได้จำนวนมาก และนี่คือเหตุผลที่ทำให้สุกี้บุฟเฟ่ต์ตี๋น้อย จึงประสบความสำเร็จ นอกจากนี้ฐานลูกค้าของทางร้านมีจำนวนที่หนาแน่นจึงเห็นว่าควรขยายร้านเพื่อรองรับลูกค้าภายในร้านที่มาอย่างจำนวนมาก เพื่อสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้ามากขึ้น ขอจบการนำเสนอและขอบคุณท่านที่ตั้งใจฟัง และรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก